สวัสดีครับ ส่งงานซ่อมอีกตัวนะครับ เครื่อง Honda GX 35นะครับ ลูกค้าส่งมาจากปราจีนบุรีนะครับ คุณโสพลนะครับ อาการที่ลูกค้าบอกนะครับ อาการเสียเร่งแล้ววอดตีปลอกใหม่เปลี่ยนลูกแหวนแท้นะครับคาบูไม่ดีเปลี่ยนเป็นของที่ร้านนะครับ จานไฟลูกค้าเตรียมมานะครับ นะฮะ สายพานลูกค้าเตรียมมานะครับ ค่าใช้จ่ายตัวนี้อยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง นะลองสตาร์ทดู ก่อนการจัดส่งนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเงียบไม่มีควันนะครับ รับประกันว่าไม่มีดับไม่มีวอดนะครับเพราะชุดสายน้ำมันทางเราเปลี่ยนให้ใหม่ ชุดกรองใต้ถังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะลองหมุนรอบๆเลย ตอนนี้รหัสเลขเครื่องตัวแท้นะครับ ของลูกค้านะครับ